สวัสดีครับพี่น้อง พ่ออ้ายแสน ชาแนลครับ หลังจากฝนตกฮะ ห้ำบ่ได้ออกมาส่องเบิ่ง 2 อาทิตย์แล้วครับพี่น้อง มันบ่ได้มาเบิ่ง 2 อาทิตย์ มื้อนี้เลยออกมาเลาะส่องเบิ่งพี่น้อง ใหญ่เร็ว ท่วมหัวเบิดแล้วพี่น้อง มันสำปะหลัง โอ้ หญ้า สิได้มาหาหลกหญ้าหลกต้นไม้ออกเล็กน้อยพี่น้อง แต่ว่าก็ต้นใหญ่ท่วมหัวแล้ว 3 เดือน 3 เดือนกว่า ท่วมหัวเบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้มาส่องเบิ่งโดน มื้อนี้ได้มาเลาะเบิ่งพี่น้อง โอ้ ต้นใหญ่ต้นเขียวงามอยู่พี่น้อง เนาะ ใบใหญ่ใบหนาอยู่พี่ มีใบหยิกใบงอปะปายแหน่ ให้มันจัก 5 เปอร์เซ็นต์ 10 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง ใบด่าง โรคใบด่าง 5 เปอร์เซ็นต์ นี่โรคใบด่าง ฉีดยาคุมบ่ให้ลามแน่แล้วล่ะ มาเบิ่งเนี่ยกะสิบ่ลามปานใด พี่ต้นงามต้นใหญ่อยู่ บ่มีลามอยู่พี่น้อง คือว่าก็ดีอยู่ ยาควบคุม นี่ต้นกำลังใหญ่เนาะ ต้นใหญ่ต้นแข็งแรงอยู่ มันก็ได้ ต้นใหญ่ต้นแข็งแรงพี่น้อง เนี่ย ลำต้นแข็งแรง ใบใหญ่ใบหนากะ หัวกะสิใหญ่ตัวเนาะพี่น้องพี่ ฉีดบำรุงต้น ฉีดเร่งหัวไปแล้วเนาะ เหลือแต่ใส่ปุ๋ยอีกรอบสองพี่น้อง ใส่ปุ๋ยอัน ปุ๋ยระเบิดหัวทางราก รอบรุ่นเนาะ ก็สิได้ใส่อีกรอบหนึ่งพี่น้อง แปลงนี่ ปามาเบิ่งเหง้ามัน ดินไอ้แตกพี่น้อง เฮ้ย ดินเริ่มแตกไอ้วายแล้ว กะสิใส่อยู่พี่น้อง อ้ายแสนกะสิได้ใส่อีกรอบสองอีกอยู่ทางรากเนาะ แต่ว่าฉีดระเบิดไปแล้ว ฉีดทางใบไปแล้ว สิใส่อีกทางรากอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ใส่ระเบิดแล้วจึงมาลุ้นกันว่าหัวมันสิใหญ่ส่ำใดเนาะ แปลงนี้เนาะ หัวสิใหญ่บ่ กะสิบ่ทันได้นั่นง่ายดอก หน้าแล้งพุ้นล่ะพี่น้อง จั่งสิได้เก็บผลผลิตในกู้ กะสิใส่ปุ๋ยอีกจักรอบหนึ่งอยู่ บ่ได้มาเลาะเบิ่งโดนพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งมันสำปะหลังนี่ล่ะ ฝากพลังใจชาวไร่มันสำปะหลังเฮาพี่น้อง ครับ สู้ๆ ต่อไป เดี๋ยวราคากำลังขึ้นพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด <laughs> ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายแสนได้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ